กดรีโมทเพื่อถ่ายภาพ สำหรับหนังสือที่เหมาะกับการถ่ายภาพเก็บไว้อ่าน ควรเป็นหนังสือขนาด A5 ส่วนหนังสือขนาด A4 จะมีขนาดใหญ่เกินไป แต่กรณีเป็นหนังสือขนาด A5 ก็พอที่จะอ่านได้ สำหรับวิธีถ่ายหน้าหนังสือแบบแรก เปิดแอปกล้องขึ้นมา เปิดหน้าหนังสือ แล้วก็ถ่ายได้เลย ส่วนวิธีที่แนะนำให้ทำก็คือ การใช้ขาตั้งมือถือในลักษณะนี้ การถ่ายหน้าหนังสือโดยใช้ขาตั้งมือถือ เราจะสามารถปรับหน้าจอ ที่แสดงหน้าของหนังสือให้พอดีอยู่ในขอบที่เราต้องการได้ โดยไม่ต้องไปเสียเวลาครบ ตัวอย่างได้ปรับขนาดหน้าจอหน้าหนังสือให้พอดีกันแล้ว คราวนี้เราก็แตะถ่ายได้เลย แต่การแตะบนหน้าจอแบบนี้จะทำให้ภาพสั่นไหว หน้าหนังสืออาจจะเบลอ เห็นไหมครับ เพราะภาพจะสั่นไหว ดังนั้นให้ใช้การกดรีโมทจะดีกว่า กดรีโมทเพื่อถ่ายภาพ และมือของเราก็ยังว่างที่จะเปิดไปหน้าอื่นๆได้ ลดขนาดไฟล์ภาพถ่ายหน้าหนังสือให้เล็กลง หน้าหนังสือที่ได้ถ่ายไว้ ไฟล์จะมีขนาดใหญ่มาก จำเป็นต้องลดขนาดให้เล็กลง เข้าแอป รูปภาพ แตะเลือก หน้าหนังสือที่ได้ถ่ายเอาไว้ แตะ ที่ i ดูรายละเอียด จะเห็นว่า ขนาดของไฟล์จะมีขนาดใหญ่ เช่น 1.6 เมก ซึ่งค่อนข้างใหญ่ เราจำเป็นต้องลดขนาดให้เล็ก ให้ติดตั้งแอปช่วยในการลดขนาดภาพ เช่น Multi Resize จากนั้นก็แตะ เลือกหน้าที่เราต้องการ ยกเลิกก็แตะอีกครั้ง แล้วก็แตะที่ Setting ตั้งค่าขนาด ของภาพ แนะนำให้ลองใช้ขนาด 640 กับ 1024 แตะ Back แล้วก็แตะที่ Resize แตะเลือก Save to Camera Roll รอสักพัก แล้วแตะโอเค กลับหน้าหลัก ให้เข้าแอปรูปภาพอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็ไปดูว่า ภาพที่ได้นั้น มีขนาดเล็กลงเท่าไหร่ แตะเลือก แตะที่ตัว i ไฟล์ที่ได้นั้นจะเล็กลงมาก เช่น 88 กิโลไบต์ ค่อนข้างเล็ก ที่ได้ก็สามารถอ่านได้ ลบไฟล์ภาพต้นฉบับทิ้งไป หลังจากได้ลดภาพหน้ากระดาษให้เล็กลงแล้วให้เลือก แล้วก็ลบออกไป เพราะไฟล์มีขนาดใหญ่ จะเปลืองพื้นที่